ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารแบบเมืองเมืองเห็นแล้วนะครับ นี่เขาจะเนี่ยยำปลาแห้งนะครับ นี่เขาบอกใส่วุ้นนะครับยำปลาแห้งธรรมดานะครับ ปลาแห้งนี่ก็เป็นปลาช่อนนะครับปลาตากแห้งนะครับ หรือเขาต้องต้มก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับน้ำเดี๋ยวเราจะเอาปลาลงไปต้มก่อนนะครับแล้วเราจะมายำนะครับ
ใส่
ครับ นะครับปาดขมิ้นใส่ให้หน่อยนะครับ แค่คาวนะครับ ปลาเดี๋ยวเขาจะฉีกใส่เลยนะครับ ครับน้ำร้อนแล้วนะครับฉีกปลาใส่นะครับ เดี๋ยวจะเอามายำนะครับยำปลาแห้งนะครับวันนี้เป็นปลาช่อน นะครับ
มาถึงตัวแล้วเนาะ
ครับผม ครับเวลาต้มใส่กะปิลงไปหน่อยนะครับ ครับ นี่นะครับ ต้มให้ปลามันเปื่อยก่อนนะครับ
มันปุ๊บปุ๊บมันเริ่มมันปุ๊บ
ให้เนื้อมันปุ๊ๆก่อนนะครับเราจะเอามายำนะครับเนาะยำ วันนี้เขามาใส่วุ้นนะครับบางคนชอบวุ้นก็ใส่วุ้นก็ตัวก็ได้นะครับวุ้นเส้น ครับตัวนี้ปลา ก็เปื่อยแล้วนะครับเราตำกระเทียมนะครับ ใส่ในหม้อนะครับเราจะใส่ นะครับ ต้มให้ปลาเปื่อยเลยนะครับ
ไม่พริกนะเนี่ยพี่
ครับวันนี้เราจะใจพริกลาบนะครับ นี่นะครับเอายำนะครับ ใส่พริกลาบไปก่อนนะครับ
โอ้ยพริกไฟค่ะ
ฝนมันเขากำลังตกนะครับเนอะตอนนี้พายุกำลังเข้า <laughs> นี่นะครับพริกลาบ ปิดแก๊สเลยนะครับ นี่เราจะมี กระเทียมครับกับเกลือนะครับ เพราะกะปิเอาใส่ไปแล้วนะครับตอนต้มน้ำนะครับ นี่นะครับ ครับ ยำปลาแบบง่ายๆนะครับแต่อร่อย ครับผม ครับใส่ อย่างก็
ด่วนไฟ
หอมด้วนนะครับ หรือสะระแหน่ครับผักไผ่นะครับ
หมุนด่วนก็
หรือผักแพรวนะครับ ต้นหอมผักชีใส่ก็
ใส่กับ
เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ ครับที่เพิ่มไปนะครับ ต้นหอมผักชีชีฝรั่งนะครับ ใบมะกรูดนะครับ นี่นะครับ ยำปลาแห้งนะครับ ใครชอบวุ้นก็ใส่วุ้นได้ไหมเนาะ ใส่ได้เนาะ ฮะ
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่
มันล้ำเนาะอ๋อแหละ
ไม่ใช่เลย
ใส่วุ้นมันล้ำอ่ะครับ ต้องยำแบบนี้เลยนะครับ
ยำแบบเมือง
แบบเมืองเมืองเลยนะครับ
แบบ
คนให้เข้ากัน ปรุงแล้วนะรสดีอย่างใส่หมดแล้วเนาะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวใส่รสดีกับผงชูรสนะครับ นี่นะครับ ผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วยรสดี ครับรสดีโอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ ยังไงกำลังฝนตกนะครับ เย็นหูเย็นตาไหมหำน้อย ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปชิมดูนะครับ ยำปลาแห้งนะครับ ครับนี่ได้แล้วนะครับยำปลาแห้งน่าลองไปทำดูนะครับง่ายๆโอ้แต่น่าอร่อยหอมมากเลยครับ
ปลากินยำไปเอง
เดี๋ยวให้คุณพ่อชิมดู
เดี๋ยว
<laughs> ครับพ่อชิมหน่อยฮะ ครับ
ที่นี่ไง
ระวังก้างเลยเว้ย ครับกำลังห่อนๆ ห่อนหน่อยเป่าหน่อย
อืมอร่อยสุดยอดเลย
หอมนะวะเนาะ
อืมหอมเนาะอืม
หอมครับ
อืม
นี่นะครับกับยาดองเนี่ยเหมาะขนาด
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ก็ว่าเอาให้น้อยว่ะ
เออ
กันฟ้าผ่านะครับฝนตก โอ้สูตรนี่รับรองนะครับยาดอง <laughs> ยำป่าก็อร่อยนะครับ
นี่ไหนสุดยอด
ครับชีวิตคนบ้านนอกก็จะชิมเหมือนกันนะครับ ปลาแห้งได้ปลาลิมนะครับปลาช่อน
รถต้มปลานั่นไปโต๊ะของพ่อใหญ่นี้โหเลยไป ของพ่อใหญ่
หอมนี้ครับ แต่ต้องรับเขาเลย <laughs> ยาดองสูตร <laughs> ของคุณพ่อ เอาผมวันนี้เอาชีวิตคนบ้านนอกเอาสูตรอาหารแบบ ยำนะครับต้มยำปลาแห้ง มาฝากนะครับพอดี
เรียบร้อยละ
พยากินพอดีนะครับเลยมาทำให้ดูนะครับ
นี่ละ อันนี้ละ
วันนี้ กินปลาปิ้งนะ
ทำการบ้านเรียบร้อยละ
ครับเป็นไรบ้างครับชอบไหมครับชอบกดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยข้าวยิ่งกินอ่ะ